แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์อัศวินค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวนาครับแหมข้าวมันถึงไม่ได้ตั้งตัวเลยแล้วเนี่ย
<laughs> นะมีคนแอบปรึกษาหารืออาจารย์นิดนึงในเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วทุกสาขาอาชีพจริงๆนะไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรทำงานอะไรดำเนินชีวิตประจำวันอย่างไรก็มีโอกาสที่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความหรือว่ากฎหมายต่างๆ ซึ่งคุณผู้ฟังทาง 1644 ก็เป็นอีกหลาย ๆ ท่านแล้ววันนี้มีแจ้งฝากคำถามกันเอาไว้แล้วนะคะอาจารย์อัศวินค่ะเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ
นะคะ
วันนี้รถก็ติดเยอะเดี๋ยวให้พื้นที่กับการจราจรเยอะหน่อยก็ได้ <laughs> ครับ
ค่ะ ท่านแรกคุณเอกชัยฝากถามอาจารย์อัศวินเข้ามาบอกว่าตัวเองเนี่ยเลิกรากับภรรยาไปนะคะ แต่ว่าตัวเองยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิม ซึ่งเป็นชื่อของภรรยา ทีนี้ภรรยาเนี่ยเป็นฝ่ายนะคือ ย้ายออกไปจากบ้านประมาณสัก 10 ปีแล้วค่ะนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าอยู่บ้านดีๆ
ครับ
ก็ได้รับจดหมายจากทางกรมบังคับคดีบอกว่าเนี่ยจะดำเนินการยึดทรัพย์นะจากคดีหนี้บัตรเครดิตของภรรยา
ครับ
แล้วก็ไม่ทราบว่าไปมีหนี้กันเมื่อไหร่อะไรยังไง ปรากฏว่ามีจดหมายมาถึงได้ทราบ ทีนี้ก็เลยพยายามไปตามภรรยาค่ะที่หายไปกว่า10 ปีเนี่ย ทราบว่าภรรยาต้องโทษจำคุกอยู่อ้าวแล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีคะอาจารย์
ครับต้องดูที่ว่า เริ่มเนี่ยนะครับอยู่
ค่ะ
กันอย่างไรก่อนว่าบ้านหลังเนี้ย เป็นสินสมรสหรือไม่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เมื่อเป็นสินสมรสหรืออะไรต่างๆนะมันก็ต้องแบ่งครึ่งกันอยู่แล้วเวลาถูกยึดหรือถูกอะไรกันต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับมันต้องมาดูว่านี่เกิดจากอะไรด้วยบัตรเครดิต
อืมค่ะ
นะครับบัตรเครดิตในขณะนั้นเนี่ย เป็นในขณะอยู่ที่ว่าเราเป็นสามีภรรยากันหรือไม่หรือว่าเลิกรากันไปแล้ว
หมายถึงว่าใช้ด้วยกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับ ใช้ด้วยกันหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับต้องดูถึงรายละเอียดนี้มันเยอะนะอยู่กันมา10
อ๋อ
ปีแล้ว
ค่ะ
จู่ๆภรรยา ไปต้องโทษจำคุกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าเมื่อถูกฟ้องมาแล้วนะฮะให้ไปดูรายละเอียดที่ศาลนะครับว่าที่คำฟ้องที่เขาฟ้องเรามานะครับว่าเขาฟ้อง
ค่ะ
มีมูลหนี้มาจากเหตุใด
อืมค่ะ
นะครับบัตรเครดิตเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปร้องขัดทรัพย์อะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะร้องได้นะครับไปดูให้รายละเอียดก่อนนะฮะ
ค่ะ คือไปดูรายละเอียดทั้งหมดก่อนแล้วค่อยดูว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ ไอ้ที่อยู่มา10 ปีเนี่ยนะครับ ไม่มีใครติดต่อมาเลยหรือยังไงนะครับว่าเวลาเขาจะยึดเขาต้องมาที่บ้านอยู่แล้วเราต้องทราบล่วงหน้าอยู่แล้วตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ หมายถึงว่าจะมีเจ้าหน้าที่เดินทางมาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฮะแล้วเขามาปิดประกาศหรืออะไรว่าเนี่ย
อ๋อ
ยึดทรัพย์นะปิดประกาศยึดทรัพย์ที่นี่ก็ส่งหมายปิดประกาศมา
ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าจะยึดทรัพย์ที่นี่แล้วเราก็เห็นอยู่แล้วตรงนั้นก็ไปติดต่อได้อยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะนะไปสอบถามก่อนละกันนะคุณเอกชัยติดต่อก่อนนะคะ
ไปสอบถามก่อนกันแล้วกันนะ ความคืบหน้าเป็นไงก็ส่งข่าวมากันแล้วกัน
ค่ะ มีเรื่องของการดาวน์รถยนต์แล้วผ่อนต่อไม่ไหวเข้ามานะคะจากคุณธนงศักดิ์ค่ะอาจารย์บอกว่าดาวน์รถยนต์คันหนึ่งปรากฏว่าผ่อนต่อไม่ไหวนะก็ให้ทางไฟแนนซ์เนี่ยนะคะมายึดรถกลับไป
ครับ
แล้วก็ชำระค่าส่วนต่างอะไรๆจนครบหมดแล้วนะทีนี้ก็ขอให้ทางไฟแนนซ์เนี่ยไปทำเรื่องเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองรถ เพราะว่าคุณธนงศักดิ์เองไม่ใช่เจ้าของรถแล้วไฟแนนซ์ก็บอกโอเคนะเดี๋ยวจะทำเรื่องให้แต่ว่าต้องให้ทางอู่เนี่ยมาติดต่อด้วยคือซื้อผ่านอู่อะค่ะอาจารย์นะทีนี้ทางอู่ก็ยังไม่ติดต่อมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องก็เงียบไปนะตอนนี้ก็ทราบมาว่ารถคันนี้นะที่เราคืนไปแล้วเนี่ยก็มีการไปจำหน่ายไปขายต่อให้กับบุคคลอื่นแต่ว่ารถเนี่ยก็ยังเป็นชื่อคุณธนงศักดิ์อยู่เลยค่ะอาจารย์มันก็เลยยังคาราคาซังตรงนี้อยู่เราจะไปแก้ยังไงดีฮะ
อ๋อครับ ที่คืนไปแล้วนะครับเพราะเราไม่มี กำลังที่จะส่งต่อ
ค่ะ
นะครับคืนไปแล้วก็ไปเป็นเจ้าของรถเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเขาจะไปดำเนินการอย่างไรก็เป็นสิทธิของเจ้าของรถอยู่แล้ว นะครับ
ค่ะ
ก็ยังโชคดีว่าคุณธนงศักดิ์ไม่ได้จ่ายเพิ่มอะไรจ่ายครบถ้วนแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับและถามว่าคุณธนงศักดิ์เนี่ยจะต้องการอะไรอีกเพราะ
อืม
ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกันแล้วเพราะเขาเอาคืนไปแล้วทรัพย์สินของเขาอะ
เอ๊ะทำไมเขาบอกว่าชื่อยังเป็นชื่อของเขาอาจารย์คะ
เขาทราบได้ไงก็ชื่อของเขาก็ พอชำระครบถ้วนแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ชื่อของเขาอาจจะเป็นสัญญาเช่าซื้อหรือเปล่าที่อยู่ที่เขาอยู่
อ๋อ
<laughs> นะครับ
ในตัวสัญญาเช่าซื้อ
ใช่ เพราะเวลาส่งมอบเนี่ยเขาบอกว่าได้รับส่งมอบคืนรถ
จากอู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครบถ้วนแล้วนะฮะและไม่มีหนี้สินอะไรต่อกันหรืออะไรต่างๆนะครับไม่มีค้างค่างวดไม่มีแรงต่างแต่สัญญาเช่าซื้ออาจจะไม่ได้คืนก็หรือเปล่าที่คู่ฉบับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมหมายถึงว่าอยู่กับทางอู่อย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
อาจจะอยู่กับคุณธนงศักดิ์อะไรก็แล้วแต่หรือว่าบางครั้งเจ้าของเนี่ยเขาอาจจะขอไอ้สัญญาเช่าซื้อคืนก็ได้
อ๋อ
นะครับและตอนนี้คุณธนงศักดิ์ทราบได้ไงว่าเป็นชื่อของคุณธนงศักดิ์อยู่ถูกไหมฮะรถเขาอาจจะไปเปลี่ยนชื่อหรือใส่เป็นคนอื่นไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ตรงนี้เราไปขอดูเอกสารจากทางอู่ได้ไหมคะหรือจากทางไฟแนนซ์ได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ทางอู่นี่คือเจ้าของรถหรือเปล่าผมไม่ทราบอะ
อ๋อค่ะก็ไม่แน่ใจใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ ทางอู่ไม่ทราบว่าเป็นบุคคลที่สามหรือใครก็แล้วแต่
ค่ะค่ะ
ถูกไหม ถ้าคนอื่นที่จะไปซื้อต่ออย่างนี้โดยที่เปลี่ยนผู้เช่าซื้อ
ค่ะ
ฮะเปลี่ยนผู้เช่าซื้อใหม่
อืมนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปพะวงอะไรคุณธนงศักดิ์ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะ เพราะคืนเข้าไปแล้วนะและจ่ายเข้าไปครบถ้วนแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วนะฮะ
อ๋อนะคะอ่ะแล้วหรือว่าอาจจะเพิ่มเติมรายละเอียดเข้ามาสักนิดนึงแล้วกันที่เขายืนยันเข้ามาว่าเป็นชื่อเขา
ครับเพราะตอนนี้คือถ้าคืนก็ได้ก็ดีเมื่อกี้มารถก็ติดเยอะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
พลังงานนี่ก็ เสื่อมไปเสียไปต่อวัน
อาจารย์เดินทางมาจากย่านไหนคะ
แถว ราชดำเนินนะฮะ
อ๋อค่ะ
ราชดำเนินรถก็ติด นะครับ
อืมนะคะแต่ว่า
แล้ว
ยังดีที่ฝนไม่ตกใช่ไหมคะอาจารย์
ฝนตกหรือฝนไม่ตกมันต่างกันไม่มาก
มีไหมคะ
<laughs> ไม่มาก
<laughs> ค่ะในต้นเดือนอยู่นะคะเปิดมาทำงานวันนี้ก็รถติดจริงๆทั้งเช้าทั้งเย็นเลยอ่ะอีกหนึ่งคำถามนะคะมีคุณท่านนี้นะคุณอำนวยบอกว่าเขามีอาชีพขับรถแท็กซี่ค่ะแล้วก็มีนายจ้างนะก็บอกวานให้ไปส่งของหน่อยแต่ทีนี้นายจ้างที่มาจ้างเนี่ยก็คือรู้จักกันได้แค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองบอกว่าให้นำของเนี่ยนะคะจากพัทยามาส่งที่กรุงเทพทีนี้ก็ไม่ทราบว่าในของที่เอามาให้ในกล่องเนี่ยมันเป็นอะไรมีแต่เบอร์ติดต่อนะบอกไปถึงตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนเนี่ยมารับของแล้วก็ถ้ายังไม่มาก็โทรเบอร์นี้แหละพอถึงที่หมายปลายทางก็มีการประสานงานติดต่อกันทีนี้
ครับ
สงสัยโดยส่วนตัวเอ๊ะถ้าเกิดว่าของที่เขาแนววานให้เรามาส่งเนี่ยมันผิดกฎหมายแต่เราไม่ทราบอะค่ะอาจารย์
ครับ
คุณอำนวยมีความผิดด้วยไหมคะ
คุณอำนวยเนี่ยมีอาชีพขับรถแท็กซี่
ค่ะ
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับซึ่งไม่มีหน้าที่รับขนของเหมือน รถทั่วไปที่เขาขนของอะไรต่างๆนะครับที่ก็รับส่งสมมติรถทัวร์หรือรถอะไรต่างๆที่ก็รับส่งก็จะมีตรวจบัตรประชาชนไว้
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ว่าบัตรประชาชนเนี่ยคนส่งปลายทางใครเป็นคนรับนะครับ
อืม
ถ้าคุณอำนวยไม่มีผู้โดยสารมานะฮะผมแนะนำไม่ควรไปรับ
ค่ะ
ไม่ควรไปรับนะครับถ้าเกิดของผิดกฎหมายแล้วคุณอำนวยจะไป
อ๋อ ค่ะ
แก้ต่างหรือว่าแก้ตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ เหมือนเราสมยอมอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์อืมอืม
มันก็พูดลำบากนะฮะว่า ของที่มาตั้ง 4-5 กล่องแล้วไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณอำนวยไม่ควรไปรับนะฮะไม่ควรเสี่ยง
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ควรเสี่ยง
เดี๋ยวถึงแม้คุณอำนวยจะไม่รู้เห็นเป็นใจก็แล้วแต่ว่า ถ้าเกิดเหตุขึ้นมามันเสียเวลา ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่า
อืม ค่ะ
เราไม่มีส่วนรู้เห็น
ไอ้รถแบบนี้อาจจะถูกยึดด้วยไหมคะในช่วงที่
ก็ใช้ในการกระทำความผิดรถก็ต้องถูกยึด
อ๋อ จนกว่าจะพิสูจน์ทราบได้ว่าเราบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องโอ้โหเสียเวลาทำมาหากินนะคะ
ใช่ เพราะว่าใช้ในการกระทำความผิดด้วยรถยิ่งไปกันใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ก็อย่าเสี่ยงเลยฮะตรงนี้แนะนำว่าอย่าเสี่ยง
ค่ะ อืมนะเพราะว่า ในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นนอกจากกรณีเนี้ยนะคะก็อาจจะมีรถตู้หรือว่ารถประจำทางที่มีลักษณะเหมือนเป็นการฝากของ
ฝากของเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปถึงจุดหมายปลายทางเงี้ยค่ะอาจารย์
ใช่แต่เขาจะมีจดบัตรหมายเลขบัตรประชาชนว่าผู้ส่งนี่ใครเป็นซองจดหมายหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือเป็นกล่องเล็ก
ค่ะ ถ้าเป็นของบขสใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ของบขส.หรือของรถร่วมอะไรต่างๆเขามีนะฮะ
ค่ะเขาจะมีขั้นตอนการรับฝากที่ละเอียดกว่า
ใช่มีขั้นตอนมีละเอียดกว่านะครับ
อืมค่ะ
มีละเอียดกว่าแล้วก็มีปลายทางคุณวรรณารับ
นะคะ ค่ะ
ต้นทางใครส่งเนี่ย
ใครส่งมา
ก็จะทราบหมดนะฮะ
อ๋อนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆแท็กซี่อาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งค่ะ
ถ้าไม่มีผู้โดยสารอย่าเลยครับ
ค่ะอย่าเสี่ยงนะ
อย่าเสี่ยง <laughs> ไม่คุ้มไม่คุ้ม
<laughs> ค่ะอาจารย์อัศวินคะคุณสำริดรอสอบถามสายสดนะคะเรื่องของอุบัติเหตุค่ะสวัสดีค่ะคุณสำริด
ครับ สวัสดีครับคุณนาและท่านอาจารย์นะครับผม
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสำริดครับ
ครับสวัสดีครับผมอยากถามอุบัติเหตุเรื่องเกี่ยวกับว่า อย่างเราขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็มีผู้โดยสาร แล้วก็เผอิญมีสุนัขวิ่งตัดหน้า แล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บทั้งผู้โดยสารและคนขับนะครับผม
ครับ ครับ
เราถ้าเรารู้ว่า ตามได้ว่าหมาคนนี้มีเจ้าของอยู่บ้านคนนั้นคนนี้เลี้ยงอยู่เนี่ยเราสามารถจะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากเจ้าของสุนัขอะไรได้ไหมครับผม
ครับ คือคนที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะฮะถ้าปล่อยปละละเลยเนี่ยนะครับ
ครับผม
ออกมาแล้วก็ ทำให้เกิด ละเมิดแก่บุคคลอื่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเจ้าของก็ต้องร่วมรับผิดต้องรับผิดอยู่แล้วไม่ใช่ต้องร่วมรับผิดกับสุนัขนะต้องรับผิดอยู่แล้วในฐานะเจ้าของเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาให้เก็บไว้ นะฮะในที่เลี้ยงหรืออะไรต่างๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่เรียกร้องได้ตามที่คุณสำริด ไปโดนนะครับถ้าเราขับรถโดย
อ๋อครับ
ใช้ความระมัดระวังแล้วนะครับ
อ๋อครับผม ก็พอดีผู้โดยสารเป็นต่างด้าวด้วยคนหนึ่งก็เลยมีปัญหาหน่อย ก็มันจะเกี่ยวข้องกับกฎหมายไหมครับถ้าเป็นผู้โดยสารไม่มีบัตร
ครับไม่เป็นไรฮะไม่ว่าต่างด้าวหรือคนไทยก็แล้วแต่นะฮะเมื่อได้รับบาดเจ็บอยู่ในประเทศไทยก็ต้อง
อ๋อเป็น เรื่องบาดเจ็บได้อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
กับ
ครับผม
ก็ต้องได้รับการรักษานะคะ
พอดีสุนัขก็ไม่ตายด้วยสุนัขชนแล้วก็สุนัขก็ลุกก็วิ่งหนีต่อได้เลยก็เลยไม่ตามไม่ได้ครับว่าเจ้าของคือใครอยู่ที่ไหน
ก็ เจ้าของยอมรับหรือเปล่าฮะ
ก็ยังไม่ได้ตามแล้วพอดีต้องรีบเอาผู้โดยสารไปส่งกรณีที่เกิดกับลูกเขยครับไม่ได้เกิดกับตัวเอง
อ๋อค่ะ
ครับ
ถ้าพอดีอยากได้ความรู้ว่าเป็นวิทยาทานหรือว่าเผื่อมีเหตุแบบนี้จะได้ เอาไว้ เรียกร้องหรืออะไรไว้เป็นความรู้ครับผม
ค่ะ
ครับแต่อย่าเราเองก็อย่าขับรถเร็วนะฮะอย่าขับ
ครับ
น่ะต้องระวังด้วย
ประมาทด้วย ครับ
ครับก็ระมัดระวังเต็มที่ครับแต่สุนัขมันไม่ระวังกับเราครับ
ครับ เขาบอก
ค่ะ
ครับ
ครับสุนัขจะถอยหลังนะฮะเขาบอก
ครับขอบคุณคนมากครับผม
ครับ
ครับครับผมครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณคุณสำริดนะคะอาจารย์คะเดี๋ยวขอแทรกด้วยข้อมูลคืบหน้าขอความช่วยเหลือนิดนึงนะคะคุณสายุตีที่แจ้งรถสตาร์ทไม่ติดภายในกระทรวงสาธารณสุขยกเลิกแก้ไขเองแล้วส่วนคุณพานิชบอกว่าอุบัติเหตุบนถนนกัลปพฤกษ์ขาออกก่อนถึงกาญจนาภิเษก500 เมตรนะคะรถเก๋ง Vios ชนกับรถอีกคันหนึ่งตัวไม่ทราบชนิดรถอยู่เกาะกลางถนนเลยนะคะไม่แน่ใจว่ามีคนเจ็บหรือไม่อย่างไรแจ้งกู้ภัยตรวจสอบกันค่ะแล้วก็ทางศูนย์วิทยุพระราม 9นะคะบอกว่าในซอยสุขุมวิท 19นะโรงแรมฮันนี่นะคะมีเหตุชายชาวต่างชาติพยายามจะกระโดดลงมาตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างประสานรถกระเช้าของดับเพลิงพญาไทเข้าไปนะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทางใครที่จะผ่านซอยสุขุมวิท 19 แถวๆโรงแรมฮันนี่นะคะยังไงก็ฝากเป็นข้อมูลด้วยต่อเนื่องสายสดกันกับคุณอำนวยนะคะเรื่องของมรดกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
รบกวนอาจารย์หน่อยนะ
ครับเชิญครับ
คืออย่างนี้นะคือระหว่างเมียน้อยจดทะเบียนครั้งที่สอง แต่นี้บุตรที่เกิดจากเมียคนแรกคือภรรยาของผม นะฮะจดทะเบียนด้วยแต่นี้ เขาเลิกกันไปอย่างเงี้ยแต่ว่าลูกคนแรกก็คือเป็นทายาทโดยตรงแต่นี้ทิ้งเรื่องไปตอนที่เมียน้อยก็บอกว่าไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้เอกสารก็คือจะต้องไม่มีใช่ไหมครับคุณอาจารย์
ครับมีสองคนใช่ไหมเนี่ย
ครับ ก็คือมีลูกคนเดียวฮะลูกคนเดียวทายาทคนเดียว
มีลูกคนเดียวกับภรรยาคนแรก
ครับ ครับแต่นี้
ที่จดทะเบียนแล้วตอนนี้หมายถึงว่าหย่าไปแล้วใช่ไหมคะ
เขาหย่าตอนนั้นนะฮะตอนนั้นเขาก็แยกกันอยู่
ค่ะ แล้วคุณก็ไปจดทะเบียนใหม่กับภรรยาอีกหนึ่งคน
ไม่หมายถึงว่าผมเนี่ยผมกับภรรยาก็ผมคือผมทำเรื่องแทนเขาได้ไหม
ทำเรื่องแทน
ฮะเดินเรื่องแทนเขาได้ไหมฮะ
เดินเรื่องแทนเรื่องอะไรครับ
ก็คือว่าคือจะยื่นเรื่องขอเกี่ยวกับมรดกของเขาอ่ะก็คือตอนนี้ก็ไม่สบาย เป็น
อืม
ไตพวกไตอะไรพวกนี้ก็คือว่าสงสารเขา
บุตรเขา
แต่ว่าลุงก็บอกว่าก็คือญาตินะบอกว่าเขายังมีทรัพย์สินอยู่
หมายถึงว่าตอนนี้ภรรยาป่วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คืออยากจะเรียกร้องสิทธิ์นะไม่ทราบว่าจะย้อนหลังได้ไหมเพราะว่าเราก็ไม่เอกสารอะไรเลยแต่เขาบอกว่าไม่มีแต่จริงๆแล้วเราทราบว่า
แล้วมรดกอันนี้คือหมายถึงเขาจะมอบให้ลูกใช่ไหมคะ
อันนี้มอบไม่เห็นเอกสารเลยครับเขาก็ปิดบังหมดเลยกีดกันหมดเลย
อืม
ครับผมแต่ญาติก็
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวคุณอำนวยนะฮะผมไม่เข้าใจคำถามนิดนึงของท่านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังสับสนนิดนึงว่าท่านมีบุตรอยู่หนึ่งคนใช่ไหมครับ
ครับผม ครับครับท่านเสียแล้วด้วยนะฮะเสียมา4
ฮะ
ปีฮะประมาณ4 ปี
บุตรนี่เสียเหรอฮะ
ครับ
มีบุตรและบุตรได้เสีย
ไม่คุณพ่อเสีย
เอาคุณพ่อเสีย
ครับผม ทีนี้เหลือ ก็คือว่ามีลูกเลี้ยงที่เขาขอมา
อ๋อมีลูกเลี้ยง
แล้ว ใช่ลูกเลี้ยงอีกคนหนึ่งแต่ลูกจริงๆยังอยู่
ลูกเลี้ยงลูกจริงอยู่ลูกเลี้ยงนี่จดทะเบียนไหมฮะ
ครับ ลูกเลี้ยงนี่เอามาเป็นชื่อของพ่อแฟลูกจริงอ่ะก็คือรับเป็นพี่สาวนะฮะ เอามารับเป็นพี่สาว
ค่ะ
ครับก็คือทุกวันนี้ก็โตแล้วล่ะแต่ว่าพอพ่อมาเสีย ทุกอย่างก็ เขาจัดการหมดเลยโดยที่เราไม่รู้อะไรเลย
อืมแต่หมายถึงว่าคุณอำนวยนี่หมายถึงว่าที่บอกเรื่องของการจดทะเบียนนี่เป็นคุณพ่อกับคุณแม่ถูกต้องไหมคะ
ครับไม่ คุณพ่อคุณแม่ของ
แล้วเราเป็นบุตรของภรรยาคนแรกใช่ไหมคะ
คือผมเนี่ย ใช่ครับบทพยานแรก
แต่ว่าคุณพ่อมีลูกเลี้ยง
คือขอมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กเหมือนกันแต่โต
เราอยากรู้ว่าเราจะเข้าไปจัดการมรดกของคุณพ่อได้ไหม
ได้ไหมครับใช่ครับ
คือ ผู้ที่จัดการมรดกได้ก็คือบุตรทุกคนเนี่ยสามารถจัดการมรดกได้
ครับ
แล้วก็บุตรเลี้ยงเนี่ยนะที่จดทะเบียนเนี่ยก็สามารถมาดำเนินการได้นะครับ
ครับ
ใครก็ได้แล้วก็ผู้มีส่วนได้เสียหรือบุตรทุกคนเนี่ยนะครับหรือภรรยาถ้ามีอยู่
ครับ
สามารถมาดำเนินการได้นะครับ
ครับ
แต่ต้องรวบรวม ทรัพย์มรดกดังกล่าวเนี่ยแบ่งให้แก่ทายาท
อืมค่ะ
นะฮะ ตามส่วนตามกฎหมายต่อไป
ตอนนี้เขาก็จะ เขาก็อาจารย์เขาคืออย่างนี้เขาจัดสรรเรียบร้อยเลยอ่ะตอนนี้อย่างทนายเขาก็จัดตั้งมาเองโดยเบ็ดเสร็จโดยที่เราเป็นทายาทโดยตรงเลยอ่ะสายเลือดโดยตรงอ่ะแต่ว่า ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเลยก็ไม่ส่งข่าวปิดบังหมด
อืม
เมื่อเขาดำเนินการหรือตั้งผู้จัดการมรดกหรือจัดการมาแล้วถ้าเราเห็นว่าไม่ชอบเราก็ไปร้องขอเพิกถอนได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
ร้องขอเพิกถอนได้
แล้วต้อง ไปเริ่มต้นที่ไหนครับเนี่ย
ไปร้องขอเพิกถอนตามคดีที่เขายื่นต่อศาล ว่าที่เขาเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยว่าเขาจัดการมรดกโดยชอบไหม
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าไม่ชอบเราก็เพิกถอนได้นะครับหรือว่าปกปิดซ่อนเร้นยักย้ายถ่ายเททรัพย์มรดกอะไรเนี่ยนะครับ
ครับครับครับ
เราก็ยื่นคำร้องต่อศาลได้นะครับ
อ่าฮะอ๋อแต่คือพูดง่ายๆเราทายาทคนเดียวเลยฮะ
ครับผม ได้ทายาท
แน่ๆเลย
อืม
คนหนึ่งคนใดดำเนินการได้และทายาทอีกคนหนึ่งไม่
คือลูกแท้ๆเลยฮะเป็นลูกแท้ๆคนเนี้ยลูกแท้ๆเลย
ไม่ว่าลูกแท้หรือลูกที่จดทะเบียนหรือว่ารับรองบุตรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อ๋อครับต้องมาเซ็นทุกคนต้องรู้รับรู้หมดนะ
ก็คือในเมื่อเขาบอกว่าเขาปกปิดคุณนะ
น่าจะ
ค่ะ
ฮะคุณก็ไปดำเนินการได้นะครับ
ใช่ครับใช่
อ่า
ใช่เอกสารอะไรไม่มีเลยเขาบอกว่าไม่มีอย่างเดียว
อืมค่ะ
ถ้าไม่มี
ครับแล้วไม่จัดการแต่มารู้ทีหลังว่าเขาไอ้เรื่องป้าเสียอะไรเสียเขามาจัดการเรื่อง3 ล้าน 2 ล้านแล้วก็เอาไปหมดกันเลยอ่ะเราเข้าใจ
เราไปที่ศาลนะครับไปร้องว่าเราไม่ได้รับอะไรต่างไม่รับความเป็นธรรมอะไรต่าง
ศาล ขออภัยนะครับศาลตรงไหนฮะที่เราจะต้องไปดำเนินการแรก
ตามคดีที่เขายื่นนะครับที่ศาลไหน
ค่ะ
แล้วฮะนั่นแหละผมก็ไม่ทราบเลย
นะครับ
โอ
เนี่ยเดี๋ยวจะต้องถาม้ญาติอีกคนหนึ่ง
เอ๊ะอันนี้เดี๋ยวเราไปสอบถามเขาจะบอกข้อเท็จจริงเลยไหมคะ
ก็ ตามภูมิลำเนาเราก็ต้องไปกดดูตามที่ประชาสัมพันธ์นะไปกดชื่อนามสกุลดู
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ว่าบิดาของท่านนี่ชื่อนี้ชื่อนี้ใครมาร้องผู้จัดการมรดกก็ยังหรือ
ครับครับครับ
ค่ะ
ตั้งผู้จัดการมรดกเมื่อไหร่
ครับไปที่เขตที่ท่านเสียนะฮะไปที่เขตที่ท่านที่บิดาเสียนะฮะไปที่เขตที่
อะไรนะฮะ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอ้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
จะได้เริ่มต้นถูก
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณอำนวยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดี ครับ
มีคุณสุธีนะคะฝากคำถามเข้ามาค่ะอาจารย์บอกว่า ติดตามข้อมูลข่าวสารกรณีข้าราชการทุจริตเรื่องของการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าข้าราชการท่านนี้เขาลาออกไปแล้วแล้วปรากฏว่าก็มีการมาตรวจสอบเรื่องของการทุจริตภายหลังถ้าเขาผิดจริงค่ะได้รับโทษย้อนหลังไหมคะ
ครับ ผิดจริงครับถือว่าออกราชการไปแล้วแต่โทษมันไม่ได้ ออกราชการนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
<laughs> ก็ยังต้องรับโทษ
ต้องรับโทษนะฮะ
ตามกฎหมาย
ต้องรับโทษนะครับ
นะคะ ค่ะแล้วโทษนี่จะ
อย่าทุจริตเลยครับ
นะเหมือนเราปกติทั่วไปหรือว่าเป็นข้าราชการโทษจะหนักกว่าหรือยังไงฮะ
มันค่าการนะฮะมันมีกฎหมายว่าเจ้าพนักงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีหมวดเจ้าพนักงานอยู่มันจะโทษมันจะสูงกว่า
โอ้โทษจะสูงกว่า
บุคคลธรรมดานิดนึงครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ควรทุจริตนะคะ
<laughs> ไม่ควรทุจริตนะฮะอย่าไปคิดเลยฮะทุจริตเดี๋ยวนี้อย่าไปคิดทุจริตเลยไม่ดีนะฮะ
อืม อืม ไม่ดีนะคะค่ะแล้วก็มีสายสดเข้ามาจากคุณสราวุธเรื่องของมรดกเหมือนกันนะคะคุณสราวุธสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ผมอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องมรดกครับสมมุติอ่ะ
ครับ
คุณพ่อผมเนี่ยคือสร้างมรดกเอาไว้ แล้วก็ได้หย่าร้างกับคุณแม่ไปตั้งนานแล้วครับตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
ครับผม และอย่างนี้ถ้าคุณพ่อผมไม่ได้จดรับรองบุตรไว้เนี่ยผมจะมีสิทธิ์ในมรดกส่วนนี้ไหม
เป็นบุตรใช่ไหมคุณ
เป็นบุตรแต่พ่อไม่ได้ไปรับรอง
เป็นบุตรครับ
เป็นบุตรใช้นามกุลพ่อ
ครับ
แล้วก็พ่อส่งเสียให้เรียน ใช้นามสกุล เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กก็ถือว่ารับรองโดยพฤตินัย
ครับ
รับรองโดยพฤตินัย
ไม่ใช่ครับอาจารย์คือว่าคุณพ่อเนี่ยแยกทางกับแม่แต่แม่เนี่ยเป็นคนเลี้ยงผม
อ๋อแต่ใช้
ไม่
เลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยครับ
นามสกุลคุณพ่อใช่ไหมคะ
แต่คุณก็เกิดกับคุณแม่กับคุณพ่อใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่เป็นไรก็นั่นแหละก็รับรองโดยพฤตินัยอยู่แล้วว่าคุณนี่เป็นลูกของบิดากับมารดาคนนี้นะครับ
ผมเข้าใจว่าคือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตอนนี้จดทะเบียนการแล้วก็ได้จดทะเบียนหย่าอย่างนี้ถือว่ารับรองไปในตัวเลยป่ะครับ
ไม่เป็นไรตรงนี้ก็คือถือว่าท่านเนี่ยเป็นบุตรที่ บิดาได้รับรองแล้วนะครับ บิดาได้รับรองแล้วแล้วก็สามารถรับมรดกได้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
รับมรดกได้
ครับแต่คุณพ่อมีภรรยาใหม่นะครับ
ไม่เป็นไรท่านก็เป็นบุตรเหมือนกันถ้าภรรยาใหม่จดทะเบียนก็ได้เท่ากับท่านแหละ
เอาก็มียังมีสิทธิ์นะคะ
มีสิทธิ์อยู่ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับไม่รบกวนแล้วครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้อาจารย์อัศวินได้พักสักครู่หนึ่งนะคะกลับมาก็มีคำถามฝากนะคะอีกสองท่านคุณวีนาแล้วก็คุณสุมิตรเดี๋ยวกลับมาค่ะ
91 รู้ทัน รู้ทาง
คุณครูขาดื่มน้ำจาก